กัดนะคะ แนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ คุณฐิภาคะ
ค่ะคุณสิริมาสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำค่ะ
ค่ะสำหรับ ค่ะในสัปดาห์นี้ราคาทองคำเองเนี่ยเรามองว่ายังคงจะอยู่ในกรอบนะคะโดยที่ราคายังไม่ได้มองว่ากลับเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้เนี่ยเราอยู่ดูอยู่ที่ระดับประมาณ 23,300 จนถึงที่ระดับ
ค่ะ
24,500 บาทต่อบาททองคำค่ะถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศก็จะอยู่ที่กรอบ
ค่ะ
1,560 เหรียญจนถึง 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ สำหรับปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่าคะคุณฐิภาคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะปัจจัยที่ต้องติดตามก็ยังเป็น ปัญหาเกี่ยวกับทางฝั่งยุโรปเองค่ะโดยที่ข่าวใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกตั้งของกรีซเองนะคะ
ค่ะ
ในช่วงปลายสัปดาห์อาจจะต้องดูผลการเลือกตั้งแล้วก็ ดู ลักษณะของประชาชนด้วยว่ามีความพอใจหรือเปล่านะคะซึ่งน่าจะส่งผลกับในเรื่องของค่าเงินยูโรแล้วก็จะส่งผลกับราคาทองคำในทางอ้อมส่วนวันพรุ่งนี้เองจะมีการประกาศตัวเลขขาดดุลงบประมาณของสหรัฐอเมริกาค่ะก็จะมี2เรื่องนี้ที่ต้องติดตามซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะคุณฐิภาคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการลงทุนในทองคำหรือเปล่าคะ
มองว่าถ้าสำหรับการลงทุนที่เป็นในลักษณะของการลงทุนระยะกลางระยะยาวเพื่อเป็นการซื้อเก็บไปเลยยังแนะนำนักลงทุนว่าอาจจะยังให้ชะลอการลงทุนนะคะเพราะว่าตัวราคาทองคำเองตอนนี้เรามองว่ายังไม่ได้กลับเป็นในทิศทางขาขึ้นที่ชัดเจนนะคะโอกาสในการย่อตัวยังมีอยู่เหมือนกันนะคะดังนั้นช่วงนี้ถ้านักลงทุนจะเข้ามาลงทุนเราแนะนำให้เป็นในลักษณะของการลงทุนระยะสั้นซื้อขายตามกรอบค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะคุณฐิภาก็แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่จะลงทุนในทองคำควรที่จะลงทุนในระยะสั้นเท่านั้นนะคะและทั้งหมดคือชั่วโมงทำกินในวันนี้ค่ะดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ